มาพี่น้องมื้อนี้คั่วจิ้งหรีดครับพี่น้องจิ้งหรีดแม่ไข่พี่น้อง หรือจิรอนั่นแหละครับพี่น้องคั่วใส่ใบเตย ตะไคร้พี่น้องแซ่บๆนะครับ ใส่รสดีลงไปในจักหน่อยครับ แซ่บๆแล้วคนให้เข้ากันล่ะครับพี่น้องนี่ จิ้งหรีดทอดโอ้จิ้งหรีดคั่วครับพี่น้องไปแซ่บๆนำกันล่ะครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยวคั่วกันจักหน่อยครับพี่น้อง ให้สุกอีกจักหน่อยครับเขย่าไปเขย่ามาเนี่ยแหละครับพี่น้องนี่ จิ้งหรีดคั่วอ่ะ ใส่ตะหลิวพ่อว่านี่แหละครับเอาโยนเอาเอาพี่น้องคั่วโยนเอาเลยครับนี่นี่พี่น้องป๊าดเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง อีกมือหนึ่งถือโทรศัพท์ อีกมือหนึ่ง จับกระทะโยนเอาครับพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับแซ่บๆจิ้งหรีดทอดครับพี่น้องถ้ากินนำกันเด้อครับพี่น้อง ให้สุกก่อนจักหน่อยครับพี่น้องคนไปคนมานี่แหละครับคนไปคนมาเดี๋ยวมันสมัยก่อนก็ครับพี่น้องเนาะ คั่วจิ้งหรีดแม่ไข่ครับพี่น้องแซ่บๆหอมๆกลิ่นใบเตยครับ น่ากินปานหยังล่ะครับพี่น้องนี่หั่นตะไคร้ลงไปใบเตยลงไปนำครับพี่น้อง คั่วให้เข้ากันเข้าไปเข้ามาล่ะครับพี่น้องจักหน่อยล่ะครับ อ่ะ คั่วก่อนจักหน่อยเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อใจเย็นนะครับ ให้สุกก่อนจักหน่อยครับถึงจะแซ่บครับจิ้งหรีด คั่วจิ้งหรีดบ่แม่นจิ้งหรีดทอดเด้ครับพี่น้องบ่ได้ทอดเอา คั่วเอาจั่งซี้ล่ะครับบ้านๆนี่ล่ะครับ แซ่บๆเมนูบ้านๆครับพี่น้องจิ้งหรีด หรือจิหล่อนั่นแหละครับพี่น้อง แถวบ้านพี่น้องเอิ้นจั่งใดครับ แถวบ้านก็เอิ้นจิหล่อเด้ครับ คนไทยก็เอิ้นจิ้งหรีดครับพี่น้องนี่ คั่วไปคั่วมานะครับมา นี่แหละครับได้ที่แล้วครับจักหน่อยครับแน่เสร็จเรียบร้อยใส่ชามเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องมาหน้าตาก็ออกมาแบบนี้แหละครับพี่น้องปื้ยคักปานหยังเลยครับพี่น้อง เป็นตากินบ่ครับแซ่บๆเลยครับจิ้งหรีดทอดเอาจิ้งหรีดคั่ว นี่แหละครับ หน้าตาจั่งซี้ครับพี่น้องโอ้แม่ไข่เต็มท้องเลยครับนี่ เบิ่งครับนี่โตอ้วนเลยครับนี่เปื้ยมีไข่ด้วยครับพี่น้องนี่มีไข่แซ่บปานหยังเลยครับ จิ้งหรีดคั่วครับพี่น้องคั่วแบบบ้านๆแซ่บๆแล้วพี่น้อง กินเบิ่งครับปื้ย แซ่บครับพี่น้องแซ่บๆเลยครับพี่น้องป๊าดไข่เต็มท้องพี่น้อง มาบาดนี้พี่น้อง โอ้สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง เบิ่งครับหน้าตาออกมาจั่งซี้โอ้ น่ากินบ่ครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับพี่น้องจิ้งหรีดคั่ว แซ่บๆมาบัดนี้กินกับไข่เจียวพี่น้องนี่ ไข่เจียวครับที่เจียวไว้เมื่อกี้นี่ครับพี่น้องไข่เจียวหมูสับกับจิ้งหรีดทอดจิ้งหรีดคั่วพี่น้อง เมนูมื้อนี้แซ่บๆนำกันล่ะครับพี่น้องมา